ให้ผลิตภัณฑ์ เอ เอส ที วี Pluto ดูแลรถยนต์และเครื่องหนังในบ้านคุณให้เงางาม
ปิ้งกลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะ ในช่วงของไม่มีช่วงนะ ช่วงนี้ ช่วงสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์ ก็ relax สบายๆ
<laughs> อ่าเออ
ใครไม่ไปเที่ยวไหนก็นอนอยู่บ้านดูรายการเราก็
เออ นี่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องที่สุดที่สุดที่สุดที่คุณฝากเอาไว้ตั้งแต่เบรกก่อนๆช่วงแรกของรายการที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเห็นบอกคุณมีสรุปภาพรวมของ
ครับ ครับ
มอเตอร์โชว์ว่าเป็นยังไง
ก็คือจบไปแล้วนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่แปดเมษายนที่ผ่านมานะครับปีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกมันเข้มข้นกว่าทุกปี
ค่ะ อืม อ่า
ในรอบห้าปีหลังเนี่ยโอ้โหงานปีนี้สุดจริงๆ
จริงๆเหรอสุดๆยังไงสุดเรื่องอะไรบ้างคุณ
จริงนะครับ อ่ะดูอย่างยอดขายนะครับปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ปิดยอดจอง
อืม
นะครับสิบสองวันเนี่ยนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คันสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในประวัติศาสตร์วงการรถยนต์ไทยที่มีมหกรรมยานยนต์แล้วได้ยอดจองขนาดนี้
แป๊บนึงนะคุณ คนไทยรวยขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเขามีตังค์ไงขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิครับ
ทำไมดิฉันรู้สึกเศรษฐกิจก็ออกจะฝืดเคือง อะไรก็ลำบากลำบาก
ผู้จัดงานนะครับดรประจินเอี่ยมลำเนานะครับน้าจินเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
เอางั้นนะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยอดจองเนี่ยล้นทะลัก ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าสิบแปด คันนะครับเกินกว่าเป้าหมายที่แกมองไว้ตอนแรกเนี่ยแกมองไว้แค่
ค่ะ
สี่หมื่น คันเองนะครับขณะที่ผู้ชมงานเนี่ยนะครับหนึ่งจุดเก้า
โอ้ ค่ะ
ล้านคน
เออ เยอะมากนะ
หนึ่งจุดเก้า ล้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในโลกสำหรับการจัดงานมอเตอร์โชว์นะครับไม่มีงานมอเตอร์โชว์ไหนในโลกเนี่ยที่รวมการจัดงานแล้วมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้
อ่าฮะ เยอะขนาดนี้
เต็มที่กันล้านต้นๆให้มอเตอร์โชว์ดังๆที่ผมบอกนะดีทรอยต์ปารีสแฟรงก์เฟิร์ตโตเกียวพวกนั้นอ่ะ
ค่ะ เออเออ สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้สู้พี่ไทยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เพราะพี่ไทยมาทีล้านเก้า
ใช่ใช่อีโคคาร์ก็ขายดีปิกอัพก็เยอะแยะ
เออ ไม่แล้วเดี๋ยวนะแล้วมอเตอร์โชว์ของเมืองนอกกับมอเตอร์โชว์ไทยจริงๆก็ต่างกันเยอะนะ
ต่างกันดีเพราะเขาไม่มีจอง
เขาเขามีอ๋อเหรอเขาไม่มีจอง
ไม่มีจองมีดูเฉยๆโชว์เทคโนโลยีโชว์ว่าโชว์ศักยภาพโชว์ว่าฉันมีอะไรบ้างโชว์ว่าอนาคตฉันจะทำอะไรต่อไป
ของ เขาเรียกที อ่า อืมอ่า อันนี้คือคนดูล้านกว่า เต็มที่สูงสุด ถูกปะ
ล้านเก้าเกือบสองล้าน
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือล้านกว่าของต่างประเทศเต็มที่สูงสุดแต่ของประเทศไทยล้านเก้าเอ้ยจริงๆแล้วมีอะไรเด็ดนะ
อ่าล้านก็ใช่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  ล้านเก้า <laughs>
จริงแล้วมีอะไรเด็ดนะ
ไม่รู้ดิผมไปดูรถอ่ะ
เออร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 อไม่ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรมาเลยเนาะ
อ่า คนคนอื่นถ่ายผมถ่ายแต่รถ
อ๋อ รถ
<laughs> ใช่
จ้ะ
อันนี้แจ้งยอดนิดหนึ่งแล้วกันอย่างโตโยต้าเนี่ยนะครับในงานนี้ก็ฟันยอดจองไป หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คัน
ค่ะ
Honda กลับมาแล้วครับ
ว้าว
ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมนะครับยอดจองปีนี้นะครับทำได้
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเก้า คันที่สามเป็นมิตซูบิชินะครับ
ค่ะ
หกพันสี่ร้อยหก คัน
โอ้ ไม่ธรรมดานะ
นะครับก็ได้
มิตซูนะ
อานิสงส์อีโคคาร์อานิสงส์รถเล็กแล้วก็ปิกอัพ
มิลาด อ่า แล้วก็
อ่ะมิตซูบิชิก็ได้มิลาดมาด้วยนะครับแต่มันรวมๆก็ก็ได้
มิลาดมาที่มาใหม่ แล้วตัวอื่นด้วย
ครับ
ค่ะ ส่วน Honda Toyota เขาเป็นผู้นำอยู่แล้ว แต่ถัดมาก็นิสสัน Isuzu Mazda ก็ต่อมาเรื่อยๆนะคุณนะ
ใช่ก็ใกล้ๆกัน
ตัวเลขก็ใกล้กันนะ ไม่หนีกันมากนิสสัน
สี่พันห้าพัน
Isuzu Mazda Chevrolet Ford
นะครับ ขึ้นอยู่กับใครมี product
อื ม
นะฮะมี product ใหม่ๆก็มียอดจองแค่นั้นเองมีรถใหม่ก็ขายได้
อืม อ๋อแต่อาจจะเป็นเพราะว่าที่ยอดจองเยอะมากๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีรถที่ออกมาใหม่เยอะแยะ
ใช่
มากเลยทีเดียวนะ ทั้งรถกระบะแล้วก็ทั้งรถอีโคคาร์ดังนั้นก็ยอดจองเยอะแถมยังมีนโยบายเอ่อรถคันแรกอีก
ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องรีบซื้อกันรีบซื้อกันก่อนที่จะถึงสิ้นปีนะครับอย่างไอ้รถที่เราจัดให้เป็นที่สุดเนี่ยแพงที่สุดเนี่ยคุณตุล
อ่าก็เลยกระตุ้น อ่ารีบรีบซื้อกันตอนนี้ นะคะ อ่า อ่าฮะ
ยอดจองในงานยังทำได้ห้าคันนะ
มีมีไหม ยังมีจองห้าคันเลยเหรอ เฮ้ยไม่มีธรรมดานะคุณ
อ่ะไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วกลับมาครับเรื่องของห้าที่สุดของเรา
เออ อ่าห้าที่สุดที่สุดแรกค่ะ คือแพงที่สุดนะคะนำมาฝากกัน
เป็นใครเสียไม่ได้
นอกจาก Rolls Royce ปีกนกขึ้นมาเลยทีเดียว
นะนะครับคันที่แพงที่สุดในงานนะครับอย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะครับเป็น
ค่ะ
Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe
ค่ะ
นะฮะ คันนี้เนี่ยขายอยู่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า ล้าน
อ่าฮะ
นะฮะรวมถึงคันอื่นๆที่เอามาเปิดตัวก็มี Rolls-Royce Ghost นะครับมี Ghost แบบตัวถังปกติแล้วก็มีตัวถังแบบเอ่อ Extended Wheelbase ก็คือฐานล้อยาว
อ่าฮะ
เอาเป็นว่ารวมๆเนี่ยในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ
ค่ะ
ค่าย Millionaire Auto เนี่ยนะฮะ ฟันยอดจอง Rolls-Royce ไปห้าคันครับไม่น่าเชื่อ
ว้าว
เป็นตัวเลขยังไงรู้ไหมคุณตุ่นถ้าห้าคันนี้นะเขาจองได้จริงซื้อขายได้จริงนะ
ค่ะ
มากกว่าปีผ่านๆมาที่ Rolls-Royce เคยขายได้ในประเทศไทยอย่างที่ผมบอกกับรถพวกนี้เต็มที่ปีนึงขายได้ไม่เกินสามคัน
อืมอืม ค่ะ
ห้าคันแต่นี่ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์งานเดียวอะ
ค่ะ
ล่อไปห้าคันแล้วยอดจองนะ
โอ้ ค่ะ
อืม
ปีหนึ่งสามคันห้าคันแต่นี่ทีเดียวห้าคันเลย
ก็รวยจริง
รวยยิ่งรวยกว่าสิ่งใด
คันละ ยี่สิบสามสิบล้านบาท
สิบล้าน อู้จองเบาๆห้าคันเนาะ
เลย นั่นน่ะสิ
เออ
เราไปทำธุรกิจ
อะไรอีกอะ
ขับรถให้เขา
อ่ะ
เอาไหม
คุณจะมาชวนอีกแล้วเบรกที่แล้วก็จะไปขับรถ
เขาต้องมีคนขับเขาต้องมีคนขับ
เราจะ
นี่สวยๆของคุณนี่ไปขับให้เขานะเขาชอบเลย
ใส่หมวกด้วยอะไรนะที่ว่าจะเปิดประตูนะ
เออสวัสดีครับนาย <laughs> ครับ
โอ้คุณลำบากไว้ไหม
อืม
เออ อ่ะ ผ่านแพงที่สุดอืมเรื่องของคนรวยของ
เป็นเรื่องของคนรวย
Rolls Royce รถแพงที่สุดไปละ ถัดมากูจะพูดถึงอะไร
เป็น รถยนต์ที่ร้อนแรงที่สุด
อืม
กระแสแรงที่สุดมีแต่คนพูดถึง
อ่า อ่า
สองสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเราก็เคยเอาผู้บริหารมา
อ่าใช่อ่า
พี่วันลบตีเลิกงานมาคุยเกี่ยวกับ
อ่า
Product Eco Car น้องใหม่
ค่ะ
เป็นแบรนด์เก่าแต่ต้องถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการที่ประกาศศักดาอย่างเต็มตัว
อีโคคาร์ อ่า
นั่นคือ Suzuki Swift
ซูซูกิสวิฟ
นะครับเปิดตัวทำตลาดไปอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์เนี่ยก็เอามาจองพร้อมขายผมจะดูยอดจองหน่อยนะครับอย่างในงานบางกอกมอเตอร์โชว์เนี่ย
ค่ะ ก็ไม่ธรรมดานะ
Suzuki เนี่ยนะครับ เอายอดรวมก่อนนะครับ Suzuki เนี่ย ทำยอดจองได้รวม สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คันในจำนวนนี้เนี่ย สามพัน คันน่ะเป็นของ Swift
ว้าว
อืมอีกหนึ่งร้อยสี่สิบคันก็เป็น Carry เป็น เอส เอ็กซ์โฟร์
ค่ะ
อะไรก็ว่าไป
อืม
นะครับ ก็ถือว่าสูงมากสำหรับแบรนด์ใหม่นะครับที่เข้ามาทำตลาด
มาเพิ่งมาปุ๊บ
ใช่ กระแสตอบรับดีมาก
กระแสมาแรง
แม้แม้ยอดขายเรื่อง Eco Car เนี่ยจะไม่สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในงานมอเตอร์โชว์นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ยอดจองยอดขายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสูงสุดอาจจะเป็นมิราจประมาณ สี่พัน คัน
อ่า
นะครับสวิฟเนี่ยสามพัน อัลเมร่า สามพัน มาร์ทประมาณพันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บีโอก็อาจจะประมาณพันสองพันนะครับคือยอดอยู่ประมาณนี้
อ๋อ อ
คือถ้ายอดจองเยอะสุดก็อาจจะเป็นมิราจนะครับที่ได้เรื่องชื่อชั้นแบรนด์
ืม มิราจ มิซู
มิตซูแล้วก็แคมเปญ
แคมเปญเขาดี
หนานะฮะแต่ถ้าพูดถึงกระแสในโลก
อ่า เขาแถม
ทั่วไปแล้วเนี่ย
อืม นู่นนี่นะ
คุณรู้ไหมจองวันนี้ เดินไปดุ่มๆเข้าโชว์รูมนะครับ จองวันนี้ ได้มกรา แล้วนะ
มิลาดเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออผู้ผิดเออสวิปเหรอ
สวิฟ สวิฟได้มกราปีหน้า
โอ้โห
นะฮะ จริงๆ ก็อย่างที่ผมบอกกำลังการผลิตเขามีจำกัด
โอ
แล้วตอนนี้เขาไม่กล้า
้
commitment ไม่กล้าการันตีให้ลูกค้าแล้วว่าจะได้รถภายในสิ้นปีนี้ คือลูกค้าเนี่ยส่วนหนึ่งอยากซื้อก็เพราะว่าได้สิทธิ์รถคันแรกที่คุณบอกได้ภาษีได้ภาษีคืนนะครับเป็นตัวท็อปได้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทโอ้โหมันเป็นเงินนะครับ
อ่า ใช่
แต่ตอนนี้ถ้าเดินเข้าไปจองเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วนะ อาจจะได้รับรถมกราขึ้นไปแล้วนะครับทำเป็นเล่นไป
อืมเอ้ยแต่จริงๆแล้วปีหน้าเรายังเขายังมีรถคันแรกอยู่ไหมแคมเปญ
คือมันสุดธันวาคมนี้
มันไม่รู้จะต่อไหม
นะครับสิ้นสุดธันวาคมนี้ก็ต้องมาดูว่า ไอ้รัฐบาลปูเนี่ยเขาจะต่อหรือเปล่า
รัฐบาลเตอ เออ
นะครับคือถ้าต่อเนี่ยเขาอ้างได้ว่าตอนน้ำท่วมเนี่ยหายไปสามเดือน
อ่าฮะ
นะครับมี
อ่าฮะอ่าฮะ
อาจจะมีเขาอ้างได้นะครับหรืออย่าง Ford Fiesta ที่วางเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เพื่อมาเข้าสิทธิ์โครงการนี้ก็เพิ่งจะเริ่มขาย
อ่าฮะ
ช่วงนี้เองนะจริงรถก็ยังไม่มีด้วยกว่ารถจะมีก็อาจจะเดือนหน้าอะไรต่อไปก็อาจจะเป็นข้ออ้างอะไรได้
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
คือไม่แน่ว่าว่าจะต่อหรือแต่ก็มีข่าวมาว่าว่าอาจจะต่อ นะครับแต่ถ้าต่อมันก็ต่อไปเรื่อยครับคือคุณก็อีหลักอีเหลือไม่มี
อืม อืม
ไม่มีความแน่นอนไม่มีความชัดเจนนะครับคือจบก็จบไปนะครับก็มาว่ากันแบบมาสู้กันด้วยศักยภาพจริงๆ
อืม อืม อืม
มาสู้ด้วยรถมาสู้ด้วยการตลาดมาสู้ด้วย
ใช่ อันนี้มันเป็น
แนวทางจริงๆแคมเปญนี้ออกมาก็ทำให้ค่ายรถเพี้ยนหมด
อันนี้มันเป็นแคมเปญที่รัฐบาลเขาออกมา ค่ายรถมึนนะค่ายรถทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ว่า
มึนหมด นะฮะแต่โอเคละคนอยากได้สิทธิพิเศษก็ว่าไป
แต่ว่าคนใช่ แต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ คนทำงาน คนที่เพิ่งมีรถคันแรกจริงๆ ก็ถือว่าเขาได้สิทธิประโยชน์กันไปก็โอเค
ครับ
นะ
อีกนิดนึงสำหรับ Suzuki Swift ที่ว่าแรงที่สุดคุณตุล
แต่ว่ากด กดโทรศัพท์ระหว่างยืนในพิธีไม่โอเคนะ
พิธียังไม่เริ่มไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเขาก็บอกประมาณ
ช่างเขาเขารู้ทุกเรื่องอ่ะเว้นเรื่องกาลเทศะ
อ๋อ อ๋อเหรอเออโอเค
ใครเนี่ยพูดถึงใครเนี่ย
เหรอไม่รู้ ไม่รู้ดิฉันได้มันแท็กมาในเฟซ
นะฮะ
เออ
อีกนิดนึงเรื่อง Swift นะครับที่บอกว่าแรงที่สุดนะฮะอย่างในเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์นะครับ motoring ของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ สำรวจนะครับ มีให้โหวตจากจำนวนคนโหวต
ค่ะ
หนึ่งพันยี่สิบเก้า คนเนี่ยคุณตุล
อืมอืม
นี่ครับ ถามว่าอีโคคาร์รุ่นไหนมาแรงที่สุดหรือกระแสแรงที่สุดที่คุณชอบที่สุดปรากฏว่าใน หนึ่งพันสอง หนึ่งพันยี่สิบเก้า คนเนี่ยนะครับ หกร้ อยสี่สิบหก คนโหวตให้ Suzuki Swift ซึ่งนับเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อันดับสองรองลงมาเนี่ยนะครับก็เป็น Mitsubishi Mirage นะครับได้
ค่ะ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสามเป็น Nissan Almera สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ Nissan March มาเป็นที่ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี โอ มาที่ ห้า สองเปอร์เซ็นต์
นี่คนโหวตบอก Swift มาแรง
ใช่ใช่
ถัดมาจากถัดมาเป็น Mirage แต่ว่ายอดจองจริงๆ Mirage มาเยอะกว่า
เฉพาะในงานบางกอกมอเตอร์โชว์
เฉพาะในงานบางกอกมอเตอร์โชว์เท่านั้นเอง
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอย่าง
นะ
Swift เนี่ยมันตลกแล้วมันได้มกราปีหน้า
เออ
แรงไหมล่ะ
มาก
นะฮะ
คนก็ยังจองนะ นานขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เออ เป็นฉันน่ะรอจนเพลียนะ นานนะ
กก็ลองดูก็ลองดูนะครับ
อ่ะอันนั้นคือที่สุดที่สุดที่สุดที่คุณนำมาฝากกัน
อีกหนึ่งที่สุดในช่วงนี้
อีกหนึ่งที่สุดอลังการที่สุด
อลังการที่สุดนะครับในงานบางกอกมอเตอร์โชว์เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากพิธีเปิด
ค่ะ ค่ะ
บูธนะครับของ Mercedes-Benz
อืม
ค่ายรถจากเยอรมนีนะครับ
ค่ะ
สุดยังไงบ้างไปดูยานครับ
ค่ะ โก
เป็นไงคุ้ณ
มิสเตอร์แซกแมน
ไม่ใช่โก้นี่นะ
โอ้
โก้นี่ <laughs> โก้นี่ยืนยืนอยู่
ยืนยืนกรี๊ดอย่างเดียว
นะฮะ
อ่า
คือประธานเขาอเล็กซานเดอร์พาฟเลอร์อันนี้เขาเป็น
ค่ะ ค่ะ
professor นะภาษาเยอรมันเรียก professor หรือ professor
professor
ศาสตราจารย์
อ่าฮะอ่าฮะ
นะก็คือเขาเป็นคนชอบชอบดนตรี
อื
เล่นเปียโนเล่นคลาริเนตเล่นฟลุตเล่นกีตาร์เล่นอะไรได้หมดกันเป็นคนมีดนตรีในหัวใจ
ม อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในงานเปิดตัว Mercedes-Benz นะครับไฮไลท์ในงานที่
ค่ะ
Mercedes-Benz เปิดตัวนะครับมีทั้งคอนเซปต์ A-Class นะครับ
ค่ะ
มีรถอเนกประสงค์ B-Class
ค่ะ
แล้วก็มี เอส ยู วี M-Class นะฮะ
อืม
ก็สามคันนี้ไล่เรียงกันเปิดตัวแล้วก็พร้อมกับการแสดงหรูสุดอลังการมีนางแบบมาเต้น
อืมอืมอืม
รอบคันมีดนตรีมาเล่นมีคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนพร้อมกับท่านประธานโชว์เดี่ยวเปียโน
ค่ะ มา ตอบแทรก โอ้โห ประธานโชว์เปียโนต่อโอ้อลังการงานสร้างจริงๆนะคะ
สุดไหมฮะ
ต้องยอมต้องยกให้นะคะสำหรับ
นะฮะ
Mercedes-Benz ถือว่าเปิดตัวหรูหราอลังการ นี่คือแค่ที่สุดที่สุดที่สุดที่นำมาฝากกัน
สาม
สาม ที่สุดแต่ว่าช่วงหน้านี่ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
นะฮะ
เพราะว่ามีพริตตี้แบบที่สุดที่สุดที่สุดแบบ เอ่อ popular ที่สุดที่สุดแบบว่า
อึมอึม
X อืม sex worms ที่สุดนะอ่ะจะเป็นอะไรยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ